สวัสดีแฟนๆ วอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งวันนี้นะครับคู่แรกที่พบกันเวลา 12:30 น.นั่นก็คือทีมจากนครราชสีมาคิวมินซี VC แล้วก็ทีมจากคาซัคสถานนะครับ Zhetysu นะครับถือว่าคู่นี้นะครับใครที่เป็นผู้ชนะก็จะเป็นที่1ของสายนะครับและเกมในวันนี้นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางนครราชสีมานะครับก็เอาชนะไปได้3-2 เซตเล่นกันแบบถือว่าสูสีเลยนะครับเราไปดูเซตที่1นะครับเซตที่1รูปเกมของทั้ง2เกมนี้นะครับก็จะเห็นว่าทางนครราชสีมานะครับก็เป็นฝ่ายที่เล่นบอลได้หลากหลายกว่านะครับแล้วก็มีผู้ทำคะแนนหลักๆอยู่ก็มีชัชชุออนนะครับมีหทัยรัตน์บอลเร็วแล้วก็กติกามีกนิกานะครับกนิกาก็ถือว่าเป็นบอลหัวเสาอีกคนหนึ่งที่ทำคะแนนได้ดีคู่กับชัชชุออนนะครับในเซตแรกส่วนทางคาซัคสถานนะครับก็ยัง ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับในเซตแรกก็ยังมีผิดพลาดให้เห็นอยู่นะครับ โดยเซตแรกนะครับทางนครราชสีมาก็นำไปก่อน 25-20 ส่วนเซตที่2นะครับเกมของเซตที่2เริ่มเป็นทิศทางของทาง Zhetysu นะครับเนื่องจากว่าเกมที่บุกแล้วก็เกมที่เป็นเกมบล็อกนี่ดูเดือดขึ้นนะครับไทยทีมของนครราชสีมานะครับก็ช่วงแรกๆนี่ถือว่าไปไม่ได้เลยนะครับเจอบอลบล็อกของทางคาซัคสถานตรงนี้นะครับมาเล่นงานทำให้เสียแต้มช่วงแรกๆเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งภาพรวมในเกมนี้นะครับ ทีมไทยของเรานะครับทีมของนครราชสีมาก็หลักๆผู้ทำแต้มก็ยังเป็นชัชชุออนนะครับแล้วก็มีบอลเร็วนะครับที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือหทัยรัตน์และก็คาริน่านะครับ2บอลเร็วนี้ที่ช่วยกับชัชชุออนนะครับส่วนทางคาซัคสถานนะครับมีความหนักที่แม่นยำนะครับแล้วก็บอลเสิร์ฟของ คาซัคสถานก็ค่อนข้างจะเล่นงานไทยเหมือนกันนะครับแต่เกมของไทยเราที่พ่ายให้กับ ทางคาซัคสถานในเซตนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของบอลแรกนะครับที่ไม่เข้าตรงจุดแล้วก็เวลาตีบล็อกก็ไปติดบล็อกซะส่วนใหญ่ก็ทำให้ทางคาซัคสถานนี้เอาชนะเซตนี้ไปได้นะครับด้วยสกอร์ 18-25 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับไทยนะครับทีมนครราชสีมาก็ได้มาแก้มือใหม่ในเซตที่3นะครับโดยเซตที่3นี้นะครับการเล่นบอลของไทยเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเกมที่หลากหลายผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเซตนี้ก็จะเป็นชัชชุออนโมกศรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีกนิกานะครับที่กลับมาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเร็วก็ยังมีคาริน่านะครับที่คอยช่วยได้นะครับในเรื่องของบอลบล็อกด้วยนะครับ แต่เกมนี้นะครับทำให้ เกมด้วยเกมที่หลากหลายแล้วก็จุดเสียเองของทาง Zhetysu นะครับก็จะเป็นเรื่องของบอลเสิร์ฟนะครับบอลเสิร์ฟเขาทำเสียบ่อยมากนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีบอลเร็วที่เข้ามาเสริมค่อนข้างดีนะครับสำหรับคาซัคสถานแต่ก็ ยังพ่ายให้กับทีมนครราชสีมาไปด้วย 25-19 นะครับ สำหรับเซตที่4นะครับเซตที่4เกมกลับไปเป็นของ Zhetysu อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเกมที่เกิดขึ้นนะครับไทยพ่ายให้กับเกมบล็อกอีกแล้วนะครับทางคาซัคก็เล่นเกมบล็อกได้ดีนะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นของไทยเราก็อย่างที่รู้นะครับเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้สูงมากกนิกาหรือว่ากติกานะครับก็ไม่สามารถที่จะตีผ่านบล็อกได้นะครับและที่เห็นชัดก็คือเกมเสิร์ฟนะครับ โคราชก็ไม่สามารถที่จะต้านเกมเสิร์ฟได้นะครับเนื่องจากว่าเกมเสิร์ฟนี้เป็นเกมเสิร์ฟที่ทำให้ไม่เข้าตรงจุดนะครับรับแล้วก็ปิ้นออกนอกสนามแล้วก็นุศราเองก็ไม่มีโอกาสได้เซตแบบสวยๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ทีมนครราชสีมาก็พ่ายให้กับทาง Zhetysu ไปอีก 17-25 นะครับเกมนี้จุดเปลี่ยนหลักๆก็คือช่วงต้นเซตนะครับเซต2แล้วก็เซต4ที่ คาซัคสถานนะครับมีความเหนียวมากขึ้นมีเกมเสิร์ฟที่ เล่นงานได้แม่นยำมากขึ้นนะครับทีมโคราชจึงต้องเสียพ่ายไปนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในเกมที่5นะครับในเซตที่5นะครับดูเหมือนว่ารูปเกมของทั้ง2ทีมก็มีความสูสีมากขึ้นนะครับซึ่งเกมบล็อกของคาซัคสถานก็ยังเล่นงานของนครราชสีมาอยู่นะครับแต่ด้วยที่ไทยเรานะครับทีมนครราชสีมามีความหลากหลายของเกมมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าตรงจุดนะครับเนื่องจากมีบอลเสิร์ฟที่เล่นงานอยู่ทำให้ผู้เล่นอย่างนุศราแทบจะไม่ได้เซตเลยทำให้ทีมในผู้เล่นของนครราชสีมาเองนะครับที่ช่วยพยุงการเซตให้กับเพื่อนแต่ก็ยังมีความหลากหลายที่สามารถทำแต้มได้อย่างกติกาก็เล่นบอลแก้แล้วก็ได้แต้มหลายๆแต้มนะครับจนที่สุดก็เอาชนะทาง Zhetysu ไปได้นะครับ 15-10 แล้วก็ผลการแข่งขันก็ทำให้นครราชสีมานะครับจบไป 3-2 เซตนะครับแล้วก็เป็นที่ 1 ของสายนะครับก็ Zhetysu ก็เป็นที่2นะครับซึ่งไปรอผลการแข่งขันในเย็นนี้นะครับ เป็นคู่ระหว่างสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับแล้วก็แข่งกับอันทายวีซีก็เป็นทีมจากคาซัคสถานเช่นกันนะครับซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็มารอลุ้นกันหากว่าทางสุพรีมสามารถเอาชนะได้ก็สุพรีมก็จะเป็นที่1ของสายนะครับ และก็จะทำให้นครราชสีมาไม่ได้เจอสุพรีมในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ แต่หากว่าทางสุพรีมพ่ายนะครับ และสุพรีมเป็นที่2ของสายก็จะทำให้นครราชสีมากับสุพรีมต้องเป็นมารอบ4ทีมสุดท้ายที่ต้องเจอกัน แล้วก็อาจจะ ได้แค่1ทีมนะครับที่เข้าไปสู่รอบสุดท้าย ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจากทั้งหมดที่เราเห็นนี้เกมของโคราชนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดูเดือดแล้วก็มีความหลากหลาย อาจเป็นเพราะว่ามีนุศราที่เป็นตัวเซตคอยเปลี่ยนเกมเลือกให้ผู้เล่นหลากหลายนะครับทำให้เกมค่อนข้างออกมาสนุก แล้วก็วันนี้นะครับเกมของทั้งสองทีมก็เล่นได้อย่างสูสี และก็น่าสนใจมากๆนะครับ จริงๆแล้วก็นครราชสีมาก็เกือบเหมือนกันนะครับ เกือบจะพ่ายให้กับทาง Zhetysu เหมือนกันนะครับ แต่ก็ด้วยความหลากหลาย แล้วก็ความเหนียวความตั้งใจของผู้เล่นทั้งหมดนะครับทำให้สามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซตนะครับ แล้วก็เป็นที่ 1 ของสายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเวลา 16:30 น.นี้นะครับ เราก็จะไปดูคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างสุพรีมกับอันไทนะครับ 2 คู่นี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ